โคตรวัดใจอะช็อตเนี้ย ถ่วงเวลาแล้วอันนี้น่าจะถ่วงเวลานะข้างเขาไม่มีตัว steal บอลนะครับนอกจากเทสยะตัดบอลนะครับวัดใจไปเลยเต็มที่เสมอเฮ้ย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 
王者階段の
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
จังหวะนี้ยังไงครับจีโนไซจะสามารถคุมลูกทีมได้หรือเปล่านะ อันนี้ต้องให้เขาเป็นลูกพี่เลยนะจีโนไซนะครับผม หาขอลาให้เป็นลูกพี่ไม่ได้นะเพราะว่าจีโนไซเขาแรงค่อนข้างโหดเหี้ยมอำมหิตสุดๆที่สิบเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์อย่างเอา จัดไปจัมบอลมาพักจอใหญ่ดีกว่า ส่งให้ฟุกุดะฟุกุดะส่งให้ซากุนะครับผม เทสึยะว่ายังไงส่งให้ฟุกุดะแล้วโดนไปก่อนนะครับเก็บบอลไม่ต้องห่วงเลยเก็บได้แน่นอนนะฟุกุดะคุกวงในได้เต็มที่นะครับผม layup ไป
もっと褒めてくれ。
แสกหน้าไปก่อน สองศูนย์ จีโนไซส่งมาให้ฮาขอละนะครับผม ดี ที เอช ส่งคืนมา เซนโดว่ายังไงหลอกไปหลอกจ่ายให้ลิงนะครับผมจังหวะนี้เลี้ยงไป ส่งไปเซนโดว่ายังไงซิงแสกหน้าไม่ลงแน่นอนนะครับแล้วบอลเด้งไกลแบบนี้เสร็จสกุแน่นอนสกุได้บอลไปนะครับเรียบร้อยยิงแสกไม่ลงนะครับผมโอ้โหแล้วซากุ rebound ได้ว่ะเออไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะสั้นบอกไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับผมนำไปก่อน สี่ศูนย์นะทีมสั้นนะครับผมซ้อมมาดีหรือเปล่า แล้วส่งไปนะครับลิงเลี้ยงไปนะครับอ่าเซนโด เซนโดโดนเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วจีโนไซด์มาเก็บบอลไม่ได้บอลนะเทสยะมันดูดบอลนะเฮ้ยแล้วลิงตบสวยนะครับผมแต่ว่าเขาเก็บบอลไปได้นะครับขอบคุณยี่สิบดาวครับผม
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า
จีโนไซด์ rebound มาได้สวยงามมากๆเซนโดว่ายังไงครับผม
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ผมอยู่ที่หนึ่งทิปของเซิร์ฟเลยนะครับ
やろう絶対勝つ。もらった。
ผมอยู่ที่หนึ่งทิปของเซิร์ฟเวอร์ โอเคสกู๊ปอยู่ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับทิป หกศูนย์นะเฮ้ย ยังไง จีโนไซ ไอเสือ จีโนไซต้อง เอาหน่อยแล้วครับผมจังหวะนี้ ฟุกุดะ fade ยิงไปโล่งเฉยแล้วไม่ลงนะครับจีโนไซ rebound มาได้นะครับผม ส่งไปเซนโดเซนโดจ่ายให้ลิง ลิงว่ายังไงลิงไม่กล้าเล่นหรือเปล่าเซนโดหลอกไปนะครับผมหรือเขาเซตแผนกันมาแบบนี้นะครับผม
どうだ、また決めたぜ。
หกต่อสี่นะครับอ่ะสูสีแล้วนะครับสับสองโดนตบหายเลยว่ะแล้วเก็บบอลเสร็จเขาแน่นอนเขาตัวเก็บบอลสองตัวนะครับตบไปดิตบได้ตบไปแต่ผมเก็บบอลได้เออ ก็มาดิตบได้ตบไปนะครับผมเอาจังหวะนี้เก็บบอลไม่ได้ตัวติด <laughs> ตัวติดเก็บบอลไม่ได้นะครับผมแล้ว hook shot หลอกไปนะครับไม่ได้ hook นะเลี้ยงไปแยกล่างไปนะครับตัวติดสองรอบยังไง ส่งไปให้ลิงส่งเซนโดนะครับให้เซนโดเป็นเบนทำแต้มแล้วเทสยะรบกวนอ้าวแต่ลงมาหกเท่าเฉย
面白い。
เฮ้ยเอาว่าเริ่มเดือดเริ่มเดือด จังหวะนี้ฟุกุดะสับมือไปนะครับผมอ้าวแล้วไม่ได้นัดตบสองกันหรือเปล่า
もっと褒めてくれ。
เช็ค rune ก่อนเช็ค rune ก่อน เช็ค rune ก่อนนะครับจังหวะนี้ว่ายังไงใส่ rune กันมาหรือเปล่า โอเคไม่ได้ใส่ rune นะครับอันนี้กติกาถูกต้องนะครับแปดเท่านะเกมเดือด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 เลยนะครับที่สิบเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าทีมน้องสั้นไม่กลัวนะเออแล้วตบสองไปนะครับสวยงามเซนโดเก็บบอลไม่ได้เขาต้องมีคนเก็บบอลหนึ่งคนให้ด้วยนะแบบนี้นะครับตบไปแล้วเก็บบอลเออแล้วเรียบร้อยนะบอลเด้งแบบนี้นะครับแล้วจ่ายติดได้อยู่
ナイスアシスト。勝負はこうでなくちゃいかん。
ulti ไปเลยแล้วการตบจน ulti ขึ้นอ่ะ ดังอ่ะหน้าไปดิ แปดต่อสิบนะครับเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับผมคะแนนไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะอันนี้ ค่อนข้างเดือด
勝負してやるよ。
ulti ไปเลยละกัน
うん。
อือหือนึกว่าตบ ulti ได้นะครับ
もっと褒めてくれ。
สิบเท่านะครับผมเหลือหนึ่งนาทีครึ่งนะอันนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะชนะนะสิบเท่านะครับผม แล้วแสกหน้าไปลงว่ะลงว่ะฮาขอละลูกน้องมาเชียร์นะลูกพี่ก็ต้องเอาหน่อยอ่ะแสกหน้าจัดไปนะเทสยะส่งให้ซากุส่งให้ฟุกุดะหรือเปล่าแล้วลิงตัดบอล
来い。
คนนั้นจะแพ้เออ
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โหแล้ว ulti เขามาพอดีนะครับผม ฮานาแว่นแตก ulti มาพอดีนำสี่แต้มเริ่มมีผลกระทบกับจิตใจแล้วแบบนี้นะผมดังไปเลยละกัน
うん。もっと褒めてくれ。
เออฟุกุดะบอกไม่มีผลกับผมครับพี่สบายสบายสิบสองต่อสิบสี่ เซนโดหลอกไปหนึ่งจังหวะส่งให้ลิง ulti สวยครับผม
王者海南をなめんな。どうだ、
เอาวะนำสี่แต้มเหมือนเดิม
また決めたぜ。
สิบสองต่อสิบหกนะครับผมเกมนี้จีโนไซด์นำอยู่นะครับแล้ว
天才。
ulti ไปนะครับแตกหนึ่งจีโนไซด์กระเด็นออกไปนอกสนามเลยนะครับกรรมการไม่เห็นนะจังหวะนี้ สิบสี่ต่อสิบหกนะครับว่ายังไงครับผม ถ้าการลูกนี้อยู่ก็เตรียมตัวตีเสมอได้เลยนะครับสั้นทีมสั้นแล้ว hook shot โล่งๆเน้นๆเฉยเลยเฮ้ยจังหวะแบบสวย โล่งเฉยฮะ นำสี่แต้มเหมือนเดิมนะครับเอาหน่อยเคมดาวสั้นว่ายังไงครับผมฟุกุดะไปจังหวะนี้โดนนะครับผมเก็บบอลได้อยู่ดีนะครับแผนเขาคือให้ฟุกุดะยัดบอลรัวๆนะครับแล้วก็คนเก็บบอลสองคนดูดิ ใครจะไปเก็บบอลสู้ได้วะ ตัวเก็บบอลสองตัวนี่ถ้าพี่เล่นเป็นตัวดังนะบอกเลยโคตรมันแล้วตบ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ตบจน shot clock หมดเขาเก็บบอลจนหมดเวลา คือเก็บได้เก็บไปนะครับผมทีมจีโนไซด์เขาบอกว่าผมก็ตบได้เรื่อยๆนะครับผม จัดมาได้เลยนะ จัดได้เรื่อยๆนะแล้วลิงถอยยิงสามแต้มหรือเปล่าครับผม ดี ที เอส ยิงสามแต้มไปนะครับพลาดหรือเปล่าช็อตนี้แล้วโอ้แสกหน้าได้แต้มนะสิบหกต่อสิบแปดอ้าว
もっと褒めてくれ。
พลาดแล้วนะครับจังหวะนี้ยิงสามแต้มเฉยเก็บ stack ไปก่อนเดี๋ยวปิดท้ายเกมสามแต้มอีกลูก สักสามลูกน่าจะลงแล้วตบไปจังหวะนี้อ้าวแล้วพลาดนะครับลูกพี่พลาดว่าไงอลิลูกพี่พลาดแล้วจังหวะนี้
嘘。俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
เฮ้ยลิง jump block สวยเอาฟุดะได้บอลคืน
天才桜木、本領発揮だ。
เฮ้ยเอาว่ะสิบแปดเท่า สิบแปดเท่านะครับผมไม่มีคำว่าห่วยล็อกแน่นี้ โอ้โหบล็อกได้ได้บอลคืนว่ะ โคตรวัดใจอะช็อตเนี้ย ถ่วงเวลาแล้วอันนี้น่าจะถ่วงเวลานะข้างเขาไม่มีตัว steal บอลนะครับนอกจากเทสยาตัดบอลนะครับวัดใจไปเลยเต็มที่เสมอเฮ้ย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 
王者階段をなめんな。
โอ้ย
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เรียบร้อยเลยนึกว่าโดนบล็อกนะเมื่อกี้ โอ้สั้นแพ้แค่สองแต้มอ่ะ โอ้โคตรเดือดอ่ะแล้วจีโนไซเขาที่สิบเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์เลยอ่ะแพ้ สั้นแพ้แค่สองแต้มนี่ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะมีอีกหนึ่งเกมนะอันนี้จีโนไซนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผมฮาขอละมีลูกน้องมาเชียร์นะอลินะครับผมลูกพี่เข้ารอบจะจะเข้ารอบหรือเปล่านำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ ดี ที เอส เมื่อกี้อ่าเล่นพลาดไปหนึ่งลูกแต่ไม่เป็นไรแล้วได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับคิโยตะของเรานะ โอเคนะครับผมสั้นได้ เอส วี พี นะสั้นเล่นซากุโอเคนะเออ เคมดาวน่าจะไม่ใช่ตัว main เขานะครับผมเล่นเทสยานะเก็บบอลไปห้าลูกสั้นเก็บบอลไปหกลูกอ่ะเก็บเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ ข้างเขาตบกันโคตรโหดอ่ะ อ่ะเกมนี้นะครับทีมสั้นจะแก้เกมยังไงแต่เมื่อกี้คือสูสีแล้วนะสูสีแล้วนะครับผม first pick คิโยตะเลยว่ะอพอลโลหยิบคิโยตะมานะครับผม ว่ายังไงจีโนไซ ฮาขอละหยิบเซนโดไปนะครับผมแล้วให้ฮาเซก่อนนะครับ จีโนไซให้เซนโดก่อน <coughs> แล้วเขาแย่งอ้าวจะไปแย่งแว่นแตกเขาหรือเปล่าเอาแล้วแย่ง <laughs> แย่งแว่นแตกเขาไปแล้วนะครับเจอของจริงจีโนไซบอกว่าแว่นแตกไม่ใช่ main ผมดูในคอมนี่ซากุสกินเฮดอะ main ผมว่าเออ แล้วหยิบเลียวตะมานะครับเคมดาวนะ อ้าวไม่เอาฟูจิมะมาหรอเมื่อกี้เห็นฟูจิมะระดับประเทศอยู่ จีโนไซหยิบซากุสกินเฮดมานะครับ ทีมเกมรับฝั่งจีโนไซค่อนข้างดีมากๆครับมีเซนโดฮาเซกาวะแล้วก็ซากุสกินเฮดนะครับผม อ่าส่วน ทีมอพอลโลน้องสั้นนะครับหยิบเป็นอพอลโลหยิบเป็นคิโยตะมานะสั้นหยิบเป็นแว่นล่างแรกมาเคมดาวหยิบเป็นเรียวตะมา combo กับคิโยตะนะครับผมส่วนสั้นน่าจะเอามา rebound สู้กับซากุนะ ได้อยู่นะคู่นี้นะ โอเคนะเลือกฮีโร่สูสีกันนะครับผม <laughs> สกู๊ปบอกตอนแข่งขอโทษทีนะสกู๊ปเล่นไม่ค่อยดีเลยอ่ะอืมพอดีใช้ นิ้วจมูกเล่น <laughs> นิ้วจมูกเป็นยังไงไม่รู้นะ อ๋อใช้จมูกอย่างเดียวนะไม่ได้ใช้นิ้วเล่นนะครับผมพี่แก้ให้นะใช้จมูกเล่นนะครับมันก็เลยแบบอืมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออ สกู๊ปเอาเรื่องวะ <laughs> อย่างเกทับบุฟฟอนอยู่ไม่ได้บุฟฟอนไปนอนแล้วเนี่ยอย่างเกทับอ่ะ เซนโดหลอกสองไปนะครับผมอ่าแล้วเรียบร้อยนะเปิดไปก่อนสองแต้มนะ ทีมสั้นว่ายังไงแพ้ไม่ได้นะสั้นเอ้ย เอาหน่อยแล้วลิงจัมดังไปโดนนะครับผมแล้วเก็บบอลไม่ได้ตัวเตี้ย <laughs> เคมดาวตัวเตี้ยเกินไปนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนแผนกันอย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วซากุขึ้นดังค่อนข้างแข็งแกร่งเลยสั้นกระโดดไปแว่นแทบแตกเซออกมาเลยนะ หลอกส่งให้ลิงนะครับจังหวะนี้ ลิงจ่ายเรียวตะ
ナイスパス。
เรียวตะ layup เอ้ยสวยครับผม
Come on come on。
เคมดาวมาว่ะอ๋อเคมดาวเขาเป็นสาย พี จี หรือเปล่าเมื่อกี้ให้เขาไปเล่นเทสยะอาจจะเล่นไม่ค่อยออกนะ สับหนึ่งโอ้โคตรจะโล่งเฮ้ยแล้วลิงจัมสวย แล้ว rebound ไม่ได้นะครับเสร็จซากุริงินะครับผมต้องให้เขานะจีโนไซด์เขาค่อนข้างโหด
絶対勝つ。
จ่ายให้ซากุสกินเฮดนะครับจ่ายให้เซนโดนะครับผมหลอกส่งให้ฮาเซฮาเซยิงเฉย โอ้ยลงว่ะเขาก็โดดไงเออฮาเซก็ยิงอัดหน้าไปดิจบจบไปนะครับผม เดี๋ยวตาส่งให้ลิงนะครับลิงส่งให้แว่นแว่นว่าไงแว่นคืนลิงไปนะครับเราไม่ให้เลียวตาปล่อยบอลนะครับฮัลโหลแล้วเรียบร้อยเลียวตาเก็บบอลไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้เสี่ยงดังไปแล้วโดนตบแล้วซากุเก็บบอลได้อยู่ดีนะครับผม แล้วแสกหน้าโคตรจะใกล้ แล้วลงวะ <laughs> แล้วลงอ่ะมีรูนป่ะเนี่ย ทำไมลงวะ ไม่ลงอ่ะไม่มีรูนนะครับผมเอาลงได้ไงวะโคตรเถื่อนเลย ว่าไงเลียวตะเลียวตะปล่อยบอลให้คิโยตะเฮ้ยจ้ำไปยิงสวยนะเมื่อกี้นะครับแต่ว่ายิงไม่ออกนะ
ナイスパス。
แล้วแสกหน้าไปนะครับลงหรือเปล่าแสกหน้าไม่ลงนะ
リバウンド王桜木。
เห็นฮาเซอยากแสกมากอะดิแล้วสองต่อแปดนะเกมนี้เอายังไงถ้าโดนลูกนี้ไปอีกลูกหนึ่งตามแปดแต้มถือว่าเยอะมากอ่ะแล้วตามแปดแต้มแล้วนะครับผมเกมแรกสูสีนะเซตทีมแบบเกมแรกก็โอเคนะเจอเซตทีมเกมนี้เหมือนจะจูนกันไม่ติดนะครับผม แล้วสวยครับผมลิงจัมดังได้นะครับผมสี่ต่อสิบจัดไป ยังมีไฟอยู่ยังไม่ยอมแพ้นะแบบนี้ ใจเย็นเออสั้นบอกใจเย็นทีมเราชนะได้อ่าใช่ครับเหลืออีกตั้งสองนาทียี่สิบหกวินะครับ แล้วโดนหรือเปล่าอืมโคตรน่าโดนนะครับแล้ว rebound สู้ไม่ได้นะครับจีโนไซด์ค่อนข้างเถื่อนเลยแหละ ไปแย่งแว่นเขานะครับผมเจอซากุมา rebound จบเลยนะซากุค่าจำมันสูงมากนะ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
เอาหน้าชนลงไปก่อนละกันสิบสองต่อสี่นะครับว่ายังไงทีมสั้นแพ้ไม่ได้นะแมตช์นี้แพ้ตกรอบนะผมแล้วยิงสวยครับผม เฮ้ยช็อตนี้สวยอพอลโลทำได้ดีนะครับช็อตนี้ ตามหกแต้มไม่เยอะนะสองทีได้อยู่นะ เซนโดแยกล่างไปจังหวะนี้ส่งให้ซากุส่งให้ฮาเซเซนโดแสกหน้าไปไม่ลงนะครับแล้วบอลเด้งโคตรไกลแล้วไม่ทันแน่นอน ถ้าบอลเด้งไกลนี่น่าจะเสร็จทีมเขาหมด แล้ว dunk ไปเลยละกันเออจัดไปเด้มาช่องทำไมล้างมันก็ต้อง
このゲームは俺が制す。
dunk เด้ หลอกส่งเฮ้ยสวย เฮ้ยอพอลโลช็อตนี้ทำได้ดีนะครับ ตามหกแต้มไม่เยอะนะหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดยังทันนะครับ
全国ナンバーワンだ。
นี่ไงตบสวยมาสั้นเอาว่ะเอาว่ะความหวังเริ่มมานะครับจังหวะนี้ยังไงหลอกส่งไปนะครับ
嘘。
ยังไง แล้ว layup ไปโดนนะครับแต่สั้นเก็บบอลไว้ได้นะครับแล้ว ulti ไปเลยละกัน
何やってんだ。ナイスパス。王者海南をなめんな。
เซนโดง้างแบบนี้ปิวไปดีแล้ว shot clock มานะครับจังหวะนี้แล้วสั้นต้องเล่นแล้วเฮ้ยสวยอู้แต่ดวงมันไม่มีนะครับจังหวะนี้จังหวะนี้โทรศัพท์ปิวไปแล้วอ๋อยังไม่ปิวยังเล่นอยู่
ナイスプレーだ。
นึกว่าโทรศัพท์ปิวไปแล้วนะครับโล่งๆเน้นๆไม่ลงนะแล้วมันเป็นช็อตที่แบบว่า เพื่อที่จะตามไปเสมออะแล้วโดนตบไปอีกแล้วนะครับโอ้โหของจริงว่ะจีโนไซด์
あの野郎。カモンカモン。
layup ไปนะครับตามหกแต้มนะครับทีมสั้นไม่ยอมแพ้จริงๆอะ ยังไง
勝負はこうでなくちゃいかん。
เซนโดม้วนไปนะครับผม สวยครับ
面白い。
ทีมผมแทงข้างสกูไปสองร้อยตังค์ยังไม่เข้าเลยผมมาทวง
どうだ、また決めたぜ。
แทงกับใครอะโต๊ะแทงโต๊ะใครบอกแล้วชื่อฮาขอละไม่ได้มาง่ายๆเออเอาวะ มีคนมาเชียร์ลูกพี่เขานะ เอาเรื่องนะครับผม แล้วยังไงหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ แล้วโดนหรือเปล่าหายโดนเลยครับผม
任せてくれよ。
ดี ที เอช ตกบอลหายไปเลย
天才。
แล้วดังก็โดนอันติซากุอีกรอบหนึ่งนะครับข้างเขา อันติตบปวดจัง แล้วยิงไม่ลงนะครับสั้น rebound มาได้นะ
ナイスパス。
ยังทันหรือเปล่า ไม่ลงอีกแล้วห่วยล็อก <laughs> ซับเวอร์บอกว่าตกรอบไป จำสวยสวยครับผม เนี่ยทีมเขาเล่นดีอ่ะจริงๆทีมสั้นเล่นดีนะครับอพอลโลก็เล่นดีเคมดาวก็เล่นดีนะครับผมแต่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
あの野郎。
ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้โดนไปเลยไม่ทันแล้วพี่ว่านะแปดแต้มสามสิบวินี่คือยังไงก็ไม่ทันนะครับผม
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
แล้วอพอลโลเลี้ยงไป
パスれ。
ต้องทำแต้มไวเท่านั้นต้องเปิดเปิดแรกเลยแล้วกันแลกไปดิเออเธอรู้ว่าเนี่ย <laughs> มันจะไม่ชนะ
絶対勝つ。
คือมันจะไม่ชนะ โอ้โหโคตรจะซวยเลยว่ะ สงสารเลยนะครับช็อตนี้โอ้โหล่วงไม่ลงรัวๆนะ dunk turnover อีกอ่ะแพ้ก็ได้ แพ้ก็ได้ ทีมเขามากับดวงนะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ยอมไปเถอะเป็นพี่พี่กดยอมเลยแบบเนี้ยแพ้ก็ได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นใจนะจังหวะนี้
お前は俺に勝てない。
โอ้โหเกมนี้ขาดเลยว่ะเกมแรกแพ้แค่สองแต้มนะครับแบบว่าสูสีสุดๆนะเกมแรกนะเกมนี้ขาดเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ได้ผู้ชนะเรียบร้อยจีโนไซด์เข้ารอบไปนะครับผมไปใส่สกอร์ให้ทีมจีโนไซด์ก่อนนะ ช็อตนี้สงสารทีมสั้นวะ